ความคิดให้เรารู้ทันเนี่ยชั้น step ที่หนึ่งคือ เราต้องพุทโธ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 พอคิดปุ๊บเราก็ปล่อยทิ้งไปทิ้งไปพอมันจิตเราตั้งมั่น จิตเราเริ่มตั้งมั่นและเริ่มเงียบมาแล้ว เราก็ว่าพิจารณา พิจารณาความคิด ความคิดที่มันเกิดกับ เนี่ยคุณแม่ต้องคุณแม่พูดตรงนี้ให้มันละเอียดอีกทีก่อน
อ่าคำถามก็คือว่าทำไงถึงจะรู้ทันความคิด ถามสั้นๆอย่างนี้ถูกไหม อ่าแล้วเอาปัญญาตัวไหนมาจัดการกับมันให้รู้เท่าทันมันแล้วก็ดับมันลง
ค่ะ
แต่นี่นี่แม่ถามแทนอีกทีได้ไหมถูกไหม
ค่ะค่ะ
อ่าว่าเราเอาปัญญายังไงมาจัดการยังไง ให้แม่อธิบายเรื่องนี้อีกถูกไหมวะนี่
ค่ะ
อ่านี่ไงเพราะว่าใช่ไหมทีเนี้ยไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นอนัตตาจ้ะไอ้ความคิดก็มาจากสังขารตัวคิดตัวปรุง ค่ะก็บอกมันเป็นนักคิดนักปรุงมันเป็นนักพูด เป็นเป็นตัวธาตุรู้มันเป็นหน้าที่ของมันมันเห็นอะไรมันคิดเลยคิดเลยคิดเลยยับยั้งมันไม่ได้จ้ะทีนี้ทำไมถึงยับยั้งได้วะนี่ก็พอดีเราฝึกไงเราฝึกให้รู้มึงคิดมึงกำลังคิดว่านี่มึงกำลังจะโลภใช่ไหม แล้วโลภมันเป็นโทษโลภมันต้องเป็นอยู่ในโลกต่อไปโลภนี้โลภถ้าโลภมึงต้องเกิดแก่เกิดเจ็บใจในโลกนี้ไปมึงหยุดเดี๋ยวนี้หนามึงเอาแค่อาศัยหนานี่ไงสติปัญญารู้เท่าทันความคิดไงก็มันคันมันความคิดทั้งนั้นแหละ นะคิดจะโลภไงไม่ยกตัวอย่างคิดอะไรอ่ะอ่ะหนูบอกให้รู้ทันความคิดจัดการไงกับมันแม่ก็เลยยกตัวอย่างก็มันคิดจะโลภเนี่ยเอาหมดเรื่องหมดราว อ่ะทีนี้สติปัญญาเขารู้เท่าทันเรื่องของความโลภแล้วมันเป็นโทษอ่ะเราเป็นนักปฏิบัติเพราะนั้นเราก็จัดการความคิดตัดออกมาเลย ความคิดมันจะมีแค่ไหนว่าโลภโกรธหลงนี่แหละความคิดที่ที่มันอัตตตนนี่แหละหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงสัมผัสหลงอารมณ์หลงกามหลงลูกหลงหลานหลงสมบัติฐานหลงของของที่มันเกิดขึ้นตั้งอีกออกไปหลงของของโลกนี่แหละความคิดมันมันคิดสิมันไม่คิดได้ไงมันมันเป็นเจ้าของเพราะนั้นเขาถึงให้ปล่อยมันจะไม่เหลือความคิดไง ปล่อยไปหมดเลยไม่มีเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนน่ะ แล้วมันจะไม่เหลือความคิดมันจะไม่ปรุงเรื่องทรัพย์สมบัติมันก็เหลือแต่สิ่งที่มากระทบอายตนะทั้งหก แล้วมันก็คิดทีนี้คิดอันนี้ไม่ชอบใจ เราก็รู้เท่าทันมึงไม่ชอบใจก็แสดงว่ามึงก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายก็แสดงมึงไม่มาชำระจิตและใจก็แสดงว่ามึงยังมึงยังปล่อยให้ความคิดเป็นใหญ่หน้า ตกลงความคิดก็มาจากสังขารตัวคิดตัวปรุงมีตั้งสติรู้เท่าทันเราเดินปัญญามาแล้วว่า ดับยังไงก็ดับด้วยสติตั้งสติมัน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 เตือนทันทีจ้าปัญญามันก็อธิบายทันทีนี่แหละค่ะดับดับความคิดจ้ะเออแล้วทำไมเราถึงมาตรงนี้ได้ก็เราดับตัวอื่นมาหมดแล้วอ่ะ แต่ถ้าคนดับตัวอื่นมาไม่หมดไม่ได้นะไม่มีกำลังพอที่จะมาจัดการกับมันนะเพราะมันเป็นอนัตตา หนูถามว่าดับความคิดดับยังไงดับด้วยสติปัญญา ถ้าตอบสั้นๆสติปัญญามาจากไหนมันอยู่ในเราอยู่แล้วค่ะ แล้วคิดดีก็ช่างไม่ยินดี เอาอาศัยคิดชั่วยิ่งต้องดับมันเลยบัดนี้ เพราะว่ามึงมาปฏิบัติมึงเสียเวลามึงละลูกละเมียละผัวละมามึงละพ่อแม่มามึงปลีกวิเวกมามึงมาโดดเดี่ยวเดียวดายมึงมาอดทนมึงมาอดอยากมึงมาอดมึงมา งดเว้นสารพัดอย่างนี้ก็เพื่อมึงจะมึงจะออกจากโลกใบนี้มึงจะออกจากทุกข์ไม่ใช่เหรอมึงจะออกจากเกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่เหรอมึงจะมาคิดมาปรุงเอาอะไรในโลกอีกล่ะ ส่วนมากมันไม่คิดอะไรหรอกมันก็คิดเรื่องโลภโกรธหลงนี่แหละที่ที่มันอาตัวตนนี่แหละคิด นินนินทาชาวชาวบ้านที่ที่ประสาทตาเห็นนี่แหละ ที่ประสาทหูได้ยินนี่แหละ ที่ใจมันไม่ชอบใจแหละมันจะคิดพวกนี้แหละ ความคิดน่ะก็สติปัญญาจัดการมันเลยสติตั้งปัญญาสอนมันเลย อ่าเพราะเราเดินพวกนี้มามากแล้วนี่อันนี้เป็นที่ถามนี่เป็นเรื่องขั้นสูงอ่ะขั้นขั้นอนัตตาความคิดก็เป็นอนัตตาสติปัญญาก็เป็นอนัตตาอนัตตาแก้อนัตตาเอาอบรมมันสิสติปัญญาจัดการมึงได้เพราะมึงมึงเป็นตัวคิดตัวปรุงปรุงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ไปปรุงแต่เรื่องสมมุติปรุงแต่เรื่องสามแดนโลกธาตุปรุงแต่เรื่อง ชีวิตเกิดแก่เจ็บตายปรุงแต่ปรุงแต่เรื่องที่มันจะทำให้มึงต้องไม่ไม่พ้นเกิดไม่พ้นตายถ้าปรุงแต่เรื่องที่มึงต้องเวียนว่ายตายเกิดกูจะไม่ให้มึงปรุงนะ ถูกไหมกูจะไม่ให้มึงปรุง มึงปรุงมากูรู้ทันปั๊บปั๊บแต่กูจะให้มึงปรุงแต่ธรรมะ ถ้ามึงไม่ชอบปรุงธรรมะโว้ยเราถึงได้ปรุงธรรมะได้สะดวกไง ดับความคิดความปรุงถ้าตอบสั้นๆก็เมื่อกี้แหละค่ะว่า ต้องรู้เท่าทัน ว่าที่ปรุงนั้น มันได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์นี่ค่ะถ้าปรุงธรรมะปรุงไปเลยแต่ถ้าปรุงที่มันจะทำให้เราต้องด่างพร้อยต้องต้องเป็นเรื่องของ ต้องถูกถูกธรรมชาติลังตัวไว้ได้เราต้องจัดการมันด้วยสติกับปัญญา ปรุงอะไรแล้วแต่ ก็บอกแล้วว่าอยู่มัชฌิมาให้ได้อะ มันจะปรุงมันจะไม่มีปัญญาปรุงหรอกลูกเพราะอะไรอ่ะเพราะเราตั้งตั้งจิตอยู่ตั้งใจอยู่มัชฌิมาคือตรงกลางยินดีไม่เอายินร้ายไม่เอากูอยู่ตรงกลางสม่ำเสมอมึงปรุงได้เดี๋ยวเดียวกูรู้เท่าทันมึงก็ต้องหยุดมึงปรุงขึ้นมาดีเดี๋ยวกูรู้เท่าทันมึงก็หยุดมึงไม่มีทางได้ปรุงต่อหรอกเพราะอะไรเพราะสติปัญญาเก่งกว่ามึงอีก มึงเป็นนักรู้นักปรุงนักคิดธาตุรู้ธาตุธาตุรู้ก็จริงเป็นเป็นคนที่รู้ทั่วโลกสามแดนโลกธาตุก็จริงแต่มึงยังไม่รู้ความจริงโว้ย แต่พระพระสติปัญญาเอ่อพระพุทธเจ้ามาสอนไว้โว้ย มาบอกความจริงโว้ยมึงยังคิดมึงยังเอามึงยังเอาวิชาเก่ายังอาชีพเก่ามามาเพื่อจะลังให้กูอยู่เหรอโว้ยมึงถึงคิดจังโว้ยกูไม่เอาโว้ยมึงคิดไปเลยกูกูคว่ำกูคว่ำมึงเลยคว่ำมึงเลยอ่ะมึงคิดปั๊บกูคว่ำมึงเลยมึงคิดปั๊บกูคว่ำมึงเลยมึงคิดปั๊บกูตบมึงเลยนะนะตบด้วยอะไร พุทโธ ถ้ายังคิดไม่ทัน อธิบายให้มันไม่ทันพอคิดจะโลภพุทโธพุทโธพุทโธพอคิดจะหลงพุทโธพุทโธพอคิดจะต่อสู้กับเหตุการณ์ร้ายๆที่มันไม่ทันพุทโธพุทโธพุทโธนี่ไงกูตบมึงแล้วไง มึงกลัวแต่พุทโธกูรู้อยู่ คำตอบ พอไหม
ค่ะกราบสาธุค่ะอาจารย์แม่